อะไรนะจ๊ะ
ไส้เอาด้วยไหม
ได้ค่ะ
ค่ะ
มาซื้อด้วยโฆษณาให้ด้วย
อืม
ยังไม่ได้ตัดจานมั้งเอ๊ะเปิดนี่แล้วตัดแล้ว
ข้าวกะเพราไข่ดาวนะคะยี่สิบห้าบาทจ้า
ฟองเดียวนะคะ
กะเพราไข่ดาวนะคะ ยี่สิบห้าบาทจ้า
ขอบคุณมากครับ ไม่ผักนะ
ราดข้าวอย่างนี้กล่องละเท่าไหร่อะคะ
อันนี้จะเป็นคากิคากิจานที่ห้าสิบครับผมเนื้อหนังสี่สิบห้า
เนื้อหนังสี่สิบห้านะคะ ถ้าคากิห้าสิบบาท โหน่ากินมากเลยนุ่มเปื่อย
ข้าวกะเพราหมูสับนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลิศอยู่ที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่นะคะลิศพาเพื่อนๆมาที่ร้านขาหมูนครปฐมค่ะ ร้านนี้นะคะมีข้าวขาหมู ข้าวหมูกรอบนะคะ ข้าวคากิ ราคาเริ่มต้นนะคะ ประมาณ สี่สิบห้า บาทนะคะ ถึง หนึ่งร้อย หรือว่าแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ตัวนี้เป็นข้าวหมูกรอบใช่ไหมคะ
ครับผม
โอ้โห ผักดอง น่ากินมากเลย ถ้าเป็นกับข้าวเท่าไหร่อะคะ
กรอบ ถ้าเป็นกับข้าวคากิขาละเจ็ดสิบถ้าเป็นเนื้อหนังถุงละร้อยนึงครับ
นครปฐมเขาขึ้นชื่อนะคะ เรื่องหมูอยู่แล้ว
ข้าวกะเพรานะครับยี่สิบบาทครับขอยี่สิบครับ ให้ใส่น้อย
เดี๋ยวพี่เขาจะถ่ายหน่อยถ่ายด้วย
อุ๊ยน่ากินมากเลย
ขออนุญาตนะครับ
<laughs> นิดเดียวค่ะ ขอบคุณนะคะ น่ากินมากอ่ะ พี่คะสวัสดีนะคะยังไม่ได้สวัสดีกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะน้องๆ
ค่ะ
ก็เป็นขาหมูนครปฐมค่ะ นี่แอบกลืนน้ำลายไปหลายรอบแล้ว พี่เวียนไปตลาดตลาดตามตลาดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาที่นี่วันพุธนะคะ แล้ววันอื่นไปไหนคะ
ส่วนมากจะอยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎอะค่ะ ค่ะ แล้วก็มีในประที่ประจำก็จะมีในห้างเดอะมอลล์ค่ะ
เดอะมอลล์นะคะ
จ้าเดอะมอลล์ทุกสาขาเลย
ตาม ตามสาขานะคะเดอะมอลล์ก็ตอนนี้โรงพยาบาลพระมงกุฎปิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เจ้านี้ค่ะเขาเป็นเจ้าประจำที่พระมงกุฎนะคะเพื่อนๆสังเกตกระทะสังเกตหม้อได้นะคะเนี่ยใหญ่ๆอย่างนี้เลยน่ากินมาก
หมูกรอบไหมพี่ จ้ะจ้ะไม่มันค่ะ
เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะคะเอามันไม่มันไส้ก็มีนะคะคากิเนื้อหนังเปื่อยค่ะ แถมกากด้วยอะ
<laughs> กระเทียมค่ะกระเทียมกรอบ
อย่างเงี้ยอร่อยค่ะกรอบกรอบ
ๆใช่ น้ำพะโล้ไหมพี่ จ้ะขอบคุณมากค่ะเก็บตังค์เลยนะขอบคุณค่ะ
แถมน้ำพะโล้ด้วยเหรอคะถ้าลูกค้าขอ
ค่ะถ้าลูก ทานกับน้ำพะโล้ก็อร่อยก็ถ้าลูกค้านี่ก็แถมให้
เป็นเป็นหมูกรอบนะคะแต่ทานกับน้ำพะโล้ได้ อย่างเงี้ยรับออกงานนอกสถานที่ด้วยไหมคะ
รับค่ะ
รับออกงานนอกสถานที่นะคะมีมีบริการส่งอะไรไหมคะ
มีค่ะ
ถ้าสั่งเยอะๆอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
มีแอปไหมคะแอป Delivery
ไม่ไม่มีค่ะ
ไม่มีแต่ว่ามีบริการส่งนะคะเพื่อนๆงั้นลิศรบกวนขอเบอร์โทรนิดนึงค่ะ
ศูนย์แปดห้าค่ะหกหกเก้าสองสี่หกหกค่ะ
ค่ะ ศูนย์แปดห้าหกหกเก้าสองสี่
หกเก้าสองสี่หกหกค่ะ
หกหกนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากทานโทรมาสั่งได้นะคะมีบริการส่งหรือว่าให้มอเตอร์ไซค์ก็ได้นะคะขี่มาซื้อนะโทรมาเช็คนะคะว่าขายที่ไหนนะคะช่วงนี้ช่วงนี้ตลาดเขาจะไม่แน่นอนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ถ้า ถ้าตลาดอ่าเปิดแล้วเนี่ย
ต้นเดือน ต้นเดือนหน้าจะเปิดที่ตึกซันทาวเวอร์อะค่ะ ตรงวิภาวดีเนี่ยค่ะอ่ามีแอปแล้ว
ตึกซันนะคะ
แล้วก็เป็นที่ประจำแล้ว ค่ะ
ถ้าเดือนหน้าก็คือกรกฎานะคะ
ใช่ค่ะ
ตึกซันทาวเวอร์ก็คืออ่าตรง ที เอ็ม บี นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ
วิภาวดี ใช่ถูกค่ะ
ก็อยู่ใกล้ๆตรงข้ามกับเยื้องๆกับสวนนะคะสวนจตุจักรนะคะใกล้ๆกันแยกแยกลาดพร้าวค่ะตรงนั้นอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รู้ รู้จริง
<laughs> ไปไปมาบ่อยนะคะตึกซันตึกซันก็น่าเดินนะคะของกินเยอะ
<laughs> ค่ะ ใช่
พี่ได้ประจำที่นั่นใช่ไหมคะ
ค่ะ บน food court ค่ะ ได้ประจำบน food court
อ๋อด้านบนนะคะชั้นสองฟู้ดคอร์ทนะคะเป็นเป็นประจำนะคะเพื่อนๆตรงนั้นอะ
ครึ่งนั้นลงไปด้วย
ถ้าตอนนี้อยากกินก็วันพุธนะคะเจอกันที่ธนาคารออมสินค่ะ ดูชัดๆอีกทีนะค
อร่อยค่ะ
ข้าวนะครับกะเพรานะครับข้าวกะเพรายี่สิบบาทครับ
ะ ขายไม่แพงนะคะพี่
ค่ะ
ขายมากี่ปีแล้วคะ
สามสิบค่ะ
สามสิบปี
ค่ะ
นี่พี่มาจากนครปฐมไหม
อืม ไม่อะค่ะ
ต้นต้นตำรับใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยี่สิบบาทครับ
เป็น เป็นคนนครปฐมไหมคะไม่ใช่นะคะ
ไม่ค่ะ
แต่ว่าเป็นต้นตำรับของ
อยู่หนองแขมพุทธมณฑลนะคะก็เกือบเกือบ
ก็ใกล้ๆกันนะคะเขตติดกัน
จ้ะใช่
อลิสกำลังจะหาพวกนะคะ หาคนบ้านเดียวกัน <laughs>
ได้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สั่งได้จ้า
เชิญค่ะ
หน้าโทรศัพท์
มากับฝนเลย
ของ
ข้าวอะไรคะ
โหอยากกินอ่ะเพื่อนๆ ไม่รู้จะกินอะไรเยอะ
ได้ค่ะเนื้อหนังเนื้อล้วนคะ
อยากกินเยอะ
ได้จ้ะ
หนังเยอะ นะคะ
Richie on the way ป่ะ
ใช่ค่ะคุณป้าสวัสดีนะคะ
ว่า
เดี๋ยวก่อนนะ ไปที่วัดตะพานไหมคะ
ไม่เคยไปไปแต่อะไรอะไรเอ็นช่องห้า
ช่องห้า สวัสดีค่ะคุณป้า ชื่ออะไรอะคะ
วิไลวัน
<laughs> อะไรนะ
วิไลวัน
วิไลวัน เอ๊ะ มีมาคอมเมนต์หนูไหม
ไม่เคย
ขอบคุณมากนะ
ได้แต่ได้แต่อ่าน
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
หนึ่งร้อยจ้า
ครับขอบคุณครับยินดีต้อนรับนะครับ
หืม หอมฉุย หนึ่งร้อยนะคะ เพื่อนๆร้านข้างๆนะคะ เป็นร้านประจำค่ะ ร้านคุณลุง คุณลุงเปี๊ยกกับคุณป้ากันนะคะ ขายข้าวผัดกะเพรานะคะ ร้านนี้ลิศรีวิวไปแล้วนะคะ ลิศอ่านชื่อเขาผิด ลิศขอโทษด้วย เขาชื่อครัวเบิร์นนะคะ <laughs> ลิศอ่านเป็นเบลินน่ะ คือร้านเนี้ยเขาอ่าเขาจะขายกุ้งมังกรค่ะ แล้วก็เขาให้กับคุณลุงกับคุณป้ามาผัดข้าวผัดกะเพรานะคะ ราคาประหยัด ยี่สิบบาทค่ะ ครัวเบิร์นนะคะ by อาคิตะฟาร์มค่ะ วันนี้ลิศขอแก้ตัวในคลิปนี้นะคะ <laughs> อ่านชื่อผิด
เพรานะครับยี่สิบบาทครับ
ค่ะ
สองห่อไข่ดาวไหมครับ ครับผม
หูยฉ่ำมาก
<laughs>
เอาละสี่สิบห้าบาทครับ
ก็ลูกค้าเลือกเอานะคะ กระเทียมพริกใส่เองได้นะคะ
ครับขอบคุณนะครับ
ก็เดี๋ยวเดือนหน้าเปิดที่ตึกซันก็จะมีแอปแล้วนะคะ แอป Delivery ที่ไหนก็ดูอีกทีใช่ไหมคะ
จ้ะใช่จะดูอีกทีอะค่ะ
โหน่ากินจัง ลิศเอาเป็นข้าวหมูกรอบนะคะ แล้วก็เอาเป็นกับถุงนึงค่ะ ราดข้าวกล่องนึง
ค่ะ
เพื่อนๆลิศให้ดูหนังนะคะนี่ เฮ้ย
ต้องค่ะ
ของลิศเอาหนังนิดเดียวค่ะพี่ ชิมเฉย
หมายถึงอันนี้เอาใส่กล่อง
ๆใส่กล่องค่ะเป็นหมูกรอบค่ะ
เป็นหมูกรอบนะคะ
โห ผักดองน่ากิน
ไม่มันนะ
ค่ะ
ข้าวกะเพราครับยี่สิบบาทครับ
ผัดร้อนๆเลยค่ะ ใหม่ๆเลยค่ะ
หมูกะเพรานะครับยี่สิบบาทครับ
กะเพราหมูสับนะคะ
อย่างนี้เท่าไหร่คะ
สี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้า น่ากินมากค่ะพี่
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ลิศเอาเป็นกับนะคะ ขอหนังนิดเดียว <laughs> แล้วก็ไข่ใบเดียว
หนังบางๆ จ้า
โห น่ากินน่ากิน
พอไหมคะ
อ๋อ พอค่ะ น้อยกว่านั้นก็ได้ <laughs> อ่าค่ะ
หนังได้นะ
จ้ะ แล้วก็เป็นเนื้อ
ข้าวกะเพราหมูสับนะครับ
ที่ร้านจะไม่มีมันเลยนะคะ
เนี่ยเพื่อนๆ
ลอกทิ้งหมด
ลิศแทบจะเอากล้องไปเจาะจ่อตรงชิดเลยนะคะ แม่ค้าบอกฉันสับไม่ได้ <laughs> มันเห็นแล้วแบบมันอยาก อยากเข้าไปใกล้
หมูสับไข่กะเพราครับ
ๆนี่ชิ้นใหญ่ๆค่ะ อันนี้ชั่งเป็นขีดใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพอเวลาใส่ถุงแล้วมันจะเละอะค่ะ
อ๋อ
อืม ก็เลยจะชิ้นใหญ่ๆ พอเดี๋ยวทานเอาช้อนส้อมฉีกก็ ผ่านแล้วค่ะ
โอ้น่ากินมากค่ะ อย่างนี้ อย่างนี้น่ากิน น้ำ โห ฝนพรำๆอย่างนี้ได้กินร้อนๆนะคะ
ค่ะ
ของลิศเท่าไหร่คะพี่ สี่สิบห้า อันนี้เท่าไหร่คะถุง
ร้อยห้าบาท
หนึ่งร้อยห้าบาทนะคะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ผิดมันค่อย
อ่า
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้กับข้าวแล้ว
ใส่เพิ่มห้าบาทเป็นห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาทกล่องเบ้อเร่อเลย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าเอาเป็นกับนะคะ ถ้าเป็นขาหมูนี่ก็ร้อยหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าเป็นคากิเจ็ดสิบใช่ไหมคะ
ค่ะ ขาละเจ็ดสิบบาท
คากิขาละเจ็ดสิบค่ะ
ขอบคุณรับเป็น
มีไส้นะคะ
หมูกะเพรานะครับยี่สิบบาทครับหมูกะเพราครับ
เนื้อหนังไข่หมูกรอบ
เชิญค่ะ
หมูกะเพราครับยี่สิบ
โหเพื่อนๆลิศดูเพลินมากเลยค่ะร้านเนี้ย เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปไปเอากระเทียมกับพริกนิดนึงนะคะ
ไข่ดาวไหมครับ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ร้านข้าวขาหมูนครปฐมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พี่คะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
น้องคะขอบคุณค่ะ ขายขายดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
เพื่อนๆคะตลาดนี้นะคะ อยู่หลังธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่สะพานควายนะคะ เดินมาด้านหลังค่ะ แล้วก็มีประตูนะคะซ้ายมือ แล้วก็อีกทางหนึ่งคือเข้ามาจากถนนสุทธิสารวินิจฉัยนะคะ ตรงสะพานควายถ้ามาจากบิ๊กซีเพื่อนๆเลี้ยวซ้ายนะคะ เป็นถนนสุทธิสารวินิจฉัย เข้ามาทางซอยสองค่ะ ตลาดจะอยู่อ่าตรงซอยสองนะคะ เดินเข้ามาคือทะลุกันได้ค่ะ กับธนาคารออมสินนะคะ
ข้าวกะเพราครับยี่สิบบาทครับ
ทางนี้เป็นธนาคารออมสินค่ะเพื่อนๆ